นี่ครับไม้เก่านะครับ ไม้เก่าที่เราจะไปทำโต๊ะปลูกนะครับ ครับเรามาดูโต๊ะปลูกผักนะครับ ซึ่งโต๊ะนี้นะครับใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นถังนมนะครับ ถังนมเก่าเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็มาทำคล้ายๆเป็นเสานะครับ ดูโครงสร้างข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นไม้เก่านะครับ เป็นวัสดุเก่า เตรียมโต๊ะปลูก ตัวนี้ก็ยาวประมาณน่าจะ 3 เมตรนะครับ3 ถึง 4 เมตรนะครับ นี่ครับ ทำง่ายๆนะครับ ไม่สลับซับซ้อนนะครับ โครงสร้างนะครับ นี่ครับ ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ เอากระเบื้องมาวางนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่เป็นกระเบื้องเก่านะครับ กระเบื้องมุงหลังคาครับ กระเบื้องเก่า เตรียมที่จะไปทำโต๊ะปลูกผักครับ ถังนมเก่า นี่เป็นไม้เก่า จะให้ดูโต๊ะปลูกอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสลัดคอสกำลังงามเลยนะครับ ปลูกได้ประมาณ1 อาทิตย์ครับโต๊ะนี้ นะครับปลูกได้1 อาทิตย์สวยงามมากนะครับ ดูครับ อันนี้จะเป็น โครงสร้างเป็นโต๊ะเหล็กนะครับ ดูข้างล่างครับ นี่ถ่ายให้ดูนะครับ สามารถทำเองได้ง่ายครับ เชื่อมเหล็กตัดเหล็กแล้วก็เชื่อมนะครับ ครับตัวผัก เนี่ยก็มาดู อันนี้เป็น ต้นกล้าผักนะครับ วัสดุโต๊ะเหลือใช้ครับ เรามาทำ นะครับ ผักกำลังจะพอปลูกแล้วก็กำลังงามเลยนะครับ ตอนนี้ ครับ อันนี้ก็เป็น โต๊ะเหล็กครับ แต่ว่าโครงสร้างหลังคาช่วงหน้าฝนเมื่อกี้ครับ ก็ทำแบบหลังคาง่าย ๆ วัสดุเหลือใช้เช่นกันนะครับ เป็นพวกไม้ไผ่ พลาสติกที่เหลือใช้นะครับ อันนี้เป็นสลัด เรดโอ๊กครับ ก็เก็บไปบางส่วนแล้วนะครับ จะให้ดูนะครับ เราจะปลูกผักกินเอง อันนี้ก็เป็น เรดโอ๊กนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้าง เดิมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คอสปลูกใหม่นะครับ นี่ครับใบเขาจะ สวยงามมากนะครับ โอ้ต้นใหญ่สมบูรณ์สวยงามจริงนะครับ น่ากินนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนะครับนำดิน นะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยหมักนะครับ กองนี้นะครับ จะเอาขึ้นบนโต๊ะนี้นะครับ เอาขึ้นบนโต๊ะ แล้วตอนเย็นเราก็จะปลูกผักได้เลยนะครับ เพราะว่าต้นกล้าเราก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ อันนี้ใช้เวลาทำ ประมาณ น่า2 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเอามาวางวางวางเฉยๆก็เสร็จแล้ว นะครับหลังคาเราไม่ต้องมุงครับช่วงนี้มันหน้าหนาวนะครับปลูกผักจะสวยงาม นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ บริเวณ สวนผักนะครับ นี่ครับ บริเวณบ้าน นะครับสนามเปตอง นะครับ สนามเปตอง เราจะเดินมา มุมนี้นะครับมุมนี้ เดินมาเผื่อใครอยากมา กินกาแฟข้างบนนะครับ เป็นร้านกาแฟ แล้วก็ กินกาแฟแลแปลงผักนะครับนี่ครับ นี่ประมาณสักอีก2 อาทิตย์น่าจะเก็บได้แล้วนะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นสลัด green cos นะครับ green cos โอเคครับตอนนี้นะครับเราจะมานำ ปุ๋ยหมักกองนี้ขึ้นไปบนโต๊ะครับก็จะมีวัสดุ มีเข่ง มีคราดนะครับ ข้างล่างนี้นะครับดินน่าจะ ได้แล้วนะครับ นี่ครับดินที่เราหมักไว้ ตัวดวงด้วย ให้ดูดินนะครับ ครับ ก่อนปลูกผักเราจะมารดน้ำ ให้เปียกๆเลยนะครับ
Open your eyes.
นี่ครับ เราจะมาปลูกผักครับ อันนี้จะเป็นสลัด Red Oak กับ Green Oak ครับ ถาด 102 หลุมนะครับ จะมีตัวนี้เครื่องมือครับ เครื่องมือในการปลูกครับ ปลูกเนี่ยครับ ใช้ช้อนนะครับ จิ้ม ดูราก